ข้าพเจ้า มีกำลัง มีเดช มีฤทธิ์ สิทธิ เตโช พลา เตชา อิทธา ธาตุไฟของข้าพเจ้า มีกำลัง มีเดช มีฤทธิ์ สิทธิ วาโย พลา เตชา อิทธา ธาตุลมของข้าพเจ้า มีกำลัง มีเดช มีฤทธิ์ สิทธิ อาโป พลา เตชา อิทธา อากาศธาตุของข้าพเจ้า มีกำลัง มีเดช มีฤทธิ์ สิทธิ วิญญาโณ พลา เตชา อิทธา วิญญาณธาตุของข้าพเจ้า มีกำลัง มีเดช มีฤทธิ์ พุทธังกันตัง ธัมมังกันตัง สังฆังกันตัง พุทธังรักษา ธัมมังรักษา สังฆังรักษา พระพุทธังอุด พระธัมมังอุด พระสังฆังอุด พระพุทธเจ้า ห้ามอาวุธ อดอาธรรม ด้วยพระพุทธัง พระธรรมเจ้า ห้ามอาวุธ อดอาธรรม ด้วยพระธัมมัง พระสงฆ์เจ้า ห้ามอาวุธ อดอาธรรม ด้วยพระสังฆัง พระพุทธังปิด พระธัมมังปิด พระสังฆังปิด พระพุทธเจ้าแผลงฤทธิ์ ปิดอาธรรม ด้วยพระพุทธัง พระธรรมเจ้าแผลงฤทธิ์ ปิดอาธรรม ด้วยพระธัมมัง พระสงฆ์เจ้าแผลงฤทธิ์ ปิดอาธรรม ด้วยพระสังฆัง สัพเพพุทธา พลปัตตา ปัจเจกะนัญจะ ยังพลัง อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขัง คันธามิ สัพพโส
ถ้าไม่ไหวจริงๆ ก็ยืมเป็นเลข 11